ดีวันนี้วันที่หกมิถุนาหกแปดผมชอบสายพันธุ์นี้นะ เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่าย กินได้อร่อย กินได้ทันที สีสวย <coughs> โตไว โคนนิ่งโคตรง่าย ตัดปุ๊บปักปั๊บรดน้ำสักหน่อยสักเจ็ดวัน perfect ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยนะสีก็สวย ดอกก็เยี่ยมอ่ะดอก perfect สีเขียวม่วง แซมขาวนิดนึงมีผึ้งด้วยเห็นมั้ยเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ perfect แล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเนี่ยเห็นว่าหญ้าเขียวๆเนี่ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย มีน้ำให้มันกิน โตดิบโตดี เป็นพืชสมุนไพรชั้นดี perfect นะนี่นะเราจะพามาเดินดูตอนนี้นี่นี่ก็จะเป็นพืชสมุนไพรก็คือผักบุ้งกินกับส้มตำอร่อยเฮียโอ้ของอร่อยไม่ต้องทำหาเลยเลย <coughs> ไม่ต้องลงทุนเม็ดไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นกมาขี้ใส่ปุ๊บผลผลิตงอกงามเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยดูดิ จะเป็นสายพันธุ์ไหนมันขึ้นได้หมด เขียวเจ้าจงขจี perfect ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยโอ้ยลงเลื้อยกันเมามันเอ๊ะไม่ลำบากไม่ลำบนนึกจะโตก็โตนะสุดยอด เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ต้องคิดมาก <coughs> ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ ต้องทำหาเลยเลย perfect อยู่ได้ทุกที่ ขึ้นได้ทุกอนู ที่มีดิน หรือ ไม่ต้องมีดินก็ได้ มีปูนมันยังขึ้นได้เลย สุดยอด ไม่สุดยอดธรรมดา อยู่ได้ทุกชั้นอนูองค์ประกอบ ร้อน หนาว ฝน เสียดายไม่มีหิมะ perfect จริงๆ จบ